สวดมนต์ก่อนนอน สวดแล้ว คาถาสวดมนต์ก่อนนอนสวดแล้วจะรวยหลังตื่นนอนมีไหมครับ เพ้อเจ้อจากปัญญาอ่อนมึงเลิกปัญญาอ่อนจ้ะแล้วมึงจะรวยถ้ามึงยังปัญญาอ่อนอยู่อย่างนี้มึงไม่มีวันรวยหรอกกูบอกให้ เลิกปัญญาอ่อนก่อนจ้ะคนปัญญาอ่อนรวยไม่ได้นะจ๊ะเลิกปัญญาอ่อนได้เมื่อไหร่มึงจะรวยเมื่อนั้น ไอคนที่ชื่อจุดจุดจุดแต่กูเห็นป่วนเยอะแล้วแอดมินกรุณาเป้วนิดนึงจ้ะถาวรไม่ต้องปิดเฉพาะไลน์นี้ถาวรไปเลย ทีนี่เกินเยียวยา สมองได้รับการกระทบกระเทือนสมัยเด็กแม่มันเขย่าแรงไปหน่อย หมอตบตูดแรงเยอะไงเปลี่ยนจากตูดเป็นหัวกระบาลมันไงสมองมันเลยไม่เต็ม ทุกน้อยลงเพราะคำสอนเออสาธุจานุโมทนา สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้า ขอวิธีพ้นจากความทุกข์อริยสัจสี่เลยจ้าศึกษาอริยสัจสี่เลย มีคนเลียนแบบอาจารย์ด้วย พอผมบอกจะเป็นอาจารย์เบียร์ให้ได้เลยใช่ไหมมันบล็อกผมสงสมน้ำหน้ามึงจะสมควรโดน กูเชียร์เลยกูสมสมน้ำหน้ามึงเลยมึงควรแก่การโดน สารแหน่เขาจะทำอะไรมาเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง มึงไปด่าเขาทำไมไปเรื่องมากไปเรื่องเยอะไปวุ่นวายกับเขาทำไม โอ้ย สารแหน่เรื่องชาวบ้านนี่เก่งนะสมควร อยากทำบุญให้คนที่ตายแต่ไม่ใส่บาตรแต่ให้อาหารหมาแมวมันได้หมดแหละ อาจารย์พูดแรงๆผิดศีลไหมการพูดแรงไม่ได้ผิดศีลอะไรเลยค่ะ ฮะการพูดโกหกตอแหลน่ะผิดศีลแต่กูไม่เคยโกหกตอแหล เดี๋ยวกูเป้ไว้นี่ก่อนเตือนไม่ฟัง มันคืออะไรคะอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ความจริงคือทุกข์เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์การดับไปด้วยเรื่องความทุกข์และวิธีในการดับไปด้วยเรื่องของความทุกข์ ติดหวยงอมแงมทำไงดีคะอาจารย์รอรางวัลที่หนึ่งค่ะโอ้ยมึงก็ปัญญาอ่อนรอรางวัลที่หนึ่งถ้าทุกคนมันรอรางวัลที่หนึ่งกันหมดป่านนี้ไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้ว มันถูกง่ายขนาดนี้เลยเหรอมานั่งรอชีวิตมึงสักมันมีสักกี่คนว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วตายแล้วมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีสักกี่คน ร้อยคนมีแค่คนเดียวที่ซ้ำที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตายหาไปหมดแล้วมึงจะมาเอาอะไรมารออะไรรอคอยความหวังกับที่มันหวังไม่ได้มึงนี่มันเพ้อเจ้อนะ เลิกเล่นสักทีสักทีเหอะ มึงจำไว้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ามึงจะถูกนะ มึงไม่ต้องไปนั่งรอเดี๋ยววันหนึ่งมันจะถูกเองแต่ถ้ามันไม่ถูกให้ตามก็ไม่ถูกมึงไม่ต้องไปรอหรอกรอไปมันก็ไม่มีวันได้ มึงจะเอาอะไรมาได้รอไปเสียเวลาเปล่าเลิกรอ โอ้ตายกูเกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนนั่งรอรางวัลที่หนึ่งเลยซื้อหวยทุกวันล่มจมจะจะเป็นจะตาย มึงโง่แบบนี้มึงจะรวยยังไงมึงโง่แบบนี้เมื่อไหร่มึงจะสามารถใช้ชีวิตเป็นคนปกติได้วะเมื่อไหร่มึงจะพ้นจากความลำบากลำวนวะ เฮ้ยมึงหัดฉลาดบ้างดิวะทำไมมึงไม่ฉลาดขึ้นสักทีนึง มึงไปนั่งหวังอะไรกับลมๆแล้งๆอ่ะทำไมมึงไม่อยู่กับความจริงวะ หัดยอมรับความจริงกันซะบ้างเถอะ ไม่คิดจะยอมรับความจริงอะไรเลยเหรอ เขาเรียกว่าคนมีความหวังเขาไม่เรียกว่าคนมีความหวังเขาเรียกว่าคนเพ้อเจ้อ มึงหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ มึงคิดว่าทุกคนหวังหมดอ่ะมันจะได้กันหมดทุกคนเหรอ โอ้ย มึงหัดกลับมาตั้งสติอยู่กับปัจจุบันไปทำงานหาเงินนู่นไม่ใช่มานั่งรอคอยความหวังกับเงินที่มันหลักลอยมากเลย ทั้งชีวิตมึงยันตายมึงก็ไม่มีวันถูก มึงเห็นคนในครอบครัวมึงตั้งแต่เกิดมาจนตายไปมีใครถูกรางวัลที่หนึ่งสักคนหรือยัง ยังโคตรเง่าสักหลาดมึงคนในครอบครัวมึงมีใครถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยังยังเอาแล้วมึงจะมานั่งรอคอยอะไรว่าจะเป็นมึงนั่นแหละเรียกว่าเพ้อเจ้อ ไม่ประกอบด้วยอรรถด้วยธรรมไม่มีเหตุไม่มีผล มันปัญญาอ่อน เผื่อมันถูกที่รุ่นเราครับก็เรื่องของมึง ถ้ามึงจะหาเหตุผลในการจะถูกให้ได้ออกจากกลุ่มนี้ไปกูไม่ต้อนรับคนอย่างมึงไสหัวกระบาลออกไปซะ ถ้ากูสอนแล้วมึงยังเลิกปัญญาอ่อนไม่ได้เลิกโง่ไม่ได้ออกเพราะกูสอนคนสันดานอย่างมึงไม่ได้ ออกซะไปไกลๆไม่ต้องมาอยู่ที่นี่กูรำคาญ ถ้ามึงคิดจะเถียงกูไปเถียงที่อื่น มึงไปนั่งรอคอยความหวังที่มึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งต่อไปไปนั่งรอ รอจนมึงกระดูกเป็นเถ้าเป็นถ่านอยู่ในเตาเผาผีมึงก็ไม่มีโอกาสได้ถูกเดี๋ยวกูจะซื้อลอตเตอรี่ยกแผงแล้วเผาไปทำในเตาให้มึงเผื่อมึงจะไปถูกในปรโลก แล้วมึงก็ไปตรวจฉลากกินแบ่งรัฐบาลจากยมทูตในนรกกันน่ะไปตามไปด้วยกัน ง่ายๆ ไปตรวจสลากกินแบ่งเดี๋ยวกูส่งไปให้ มึงอย่ามาพิมพ์ซ้ำที่นี่นะเดี๋ยวถ้าพิมพ์ซ้ำที่นี่กูจะกระเด็นมึงออกให้นะ พุทธคุณในพระเครื่องมีจริงไหมไม่จริงนะ พุทธคุณหาอะไรไปอยู่ในพระเครื่อง คุณของพระพุทธเจ้ามันอยู่ที่ใจมึงนี่มันอยู่ที่การปฏิบัติตามหลักคำสอนนี่ถ้ามึงปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้นะ นั่นแหละเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้ามึงจะต้องรู้คุณของพระองค์ อีพวกรอคอยความหวังลมๆแล้งๆนี่มันเพ้อเจ้อไร้สาระกูไม่แปลกใจทำไมชีวิตดีขึ้นไม่ได้สักที เพราะมัวจะไปหวังอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อาจารย์ตรวจความดันบ้างไหมครับกูตรวจเป็นประจำจ้าไม่เป็นจ้า ถ้ากูเป็นป่านนี้กูหงายท้องไปแล้วจ้ากูเวียนหัวไปแล้วเวลากูด่ามึงน่ะ แหมมึงก็พูดอะไรปัญญาอ่อนถ้ากูเป็นความดันจริงถ้ากูพูดแล้วกูมีโมโหขนาดนี้นะป่านนี้แรงดันกูนี่เส้นเลือดในสมองกูแตกไปแล้วมั้ง พูดไม่คิด อยู่ที่ร้านบ้านกังหัน คลองด่าน คลองเขื่อน อยู่ที่คลองเขื่อนฉะเชิงเทราร้านบ้านกังหันอาหารอร่อยเขาว่านะไม่ใช่กูว่านะ เขาว่าอาหารอร่อยเนี่ยเขานั่งแดกกันอยู่เนี่ยแอดมินกูเนี่ยจะเป็นสิบจานแล้วเนี่ยกุ้งเนี่ยจะเป็นเกือบยี่สิบตัวแล้วมั้งจานละสี่ตัวสี่ตัวเนี่ย กาแฟกาแฟเนี่ยเขาแดกกันกูต่อหน้ากูเนี่ย ทำให้กูหิวโหยเนี่ยกินเนี่ยฟุ้งห้องไปหมดเลยตอนเนี้ย กูบอกไม่ต้องเกรงใจแดกเลยทุกคนก็เลยแดกแบบไม่เกรงใจกูเลย แดกเต็มที่ พูดไม่เพราะเลยมึงมาฟังกูทำไมวะ เฮ้ยกูถามจริงนะคนที่บอกว่ากูพูดไม่เพราะเลยอ่ะมึงมาฟังกูทำไม ทำไมมึงไม่ออกไปวะ มึงแค่เอากุญแจรถเสียบบิดสตาร์ทแล้วก็ขับออกไปแค่นั้นเอง ไม่มีเดี๋ยวกูให้เช่า มึงจะได้เดินออกจากไลฟ์สดกูไปสักทีหนึ่งมึงจะมาวุ่นวายกับกูทำไมกูไม่เข้าใจ มึงไม่อยากฟัง มึงก็เดินออก ไม่ใช่มาบอกเขาพูดไม่เพราะเลยเพราะมึงพูดกูก็ไม่เปลี่ยนมึงจะมาพูดทำไมในเมื่อพูดมากูก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดี คำพูดมึงมันเป็นคำคำพูดลมปากลมตดลมท่อไอเสียกูไม่สนใจหรอกเป็นของเป็นมูดเป็นคูดเป็นของไร้สาระ ปากมึงก็ไปปากจากตูด ที่เบ่งเอาลมตดออกมากูไม่สนใจหรอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกสอนกูว่าพูดหยาบจังเลยพูดจาไม่ดีไม่ต้องเสียเวลา เสียเวลามากเลย อย่ามาสารแหนกับกูเลยออกไปเถอะ เขาบอกว่ายี่สิบห้าจะระวังอุบัติเหตุ อายุไหนก็มีอุบัติเหตุได้ไม่ใช่แค่ยี่สิบห้าจ้ะถ้ามึงประมาททุกอายุมีอามีหมดมึงไปดูค่าสถิติอุบัติเหตุหน่อยไป ช่วงอายุไหนคนประสบอุบัติเหตุมากที่สุด มึงไปดูหน่อยไปมันมีเฉลี่ยกระจายกันไปหมดทุกอายุมึงประสบอุบัติเหตุได้เท่านั้นแหละมึงอย่ามากามานั่งปัญญาอ่อนโฟกัสเฉพาะยี่สิบห้า มันปัญญาอ่อน ช่วงอายุไหนก็มีอุบัติเหตุได้ถ้ามึงตั้งอยู่บนความประมาทและเหตุปัจจัยมาสอดคล้องต่อการที่จะได้รับผลของวิบากนั้นยังไงมึงก็ต้องได้รับผลมึงไม่หนีไม่พ้นอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับช่วงอายุ วันที่ห้าเตรียมของใส่บาตรไหมเตรียมจ้า น้ำพริกอาจารย์ไม่มีแบบผงเหรอยังไม่มีจ้าตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ในช่วงของการกำลังเตรียมอยู่จะเตรียมรสชาติอยู่ยังใช้ไม่ได้กูก็ไม่ผ่าน เขากำลังพยายามปรับปรุงสูตรกันอยู่ตอนนี้ถ้าสูตรใช้ได้เมื่อไหร่กูก็จะให้ขายเมื่อนั้นถ้ายังไม่ได้กูก็ไม่ให้ขาย คือผมวางแผนจะบวชแต่ต้องเคลียร์หลายๆอย่างทั้งโลกก่อน แต่ว่าญาติๆเหมือนอยากจะเร่งให้บวชมึงไม่ต้องไปสนใจใครจะเร่งเร่งไปหน้าที่มึงคือทำของตัวเองยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องบวชพร้อมเมื่อไหร่ค่อยบวชมึงอย่าไปเอาอะไรใครมาเร่งมึงอย่าให้ใครมาเร่งมึงอย่างมีคนเนี่ยไล่กูไปบวชสักทีทำไมไม่บวชมึงจะเร่งก็เร่งไปเป็นเรื่องของมึงคนที่บวชคือกู มึงจำไว้คนที่รับผลของการกระทำคือมึงไม่ใช่คนที่พูด คนมันจะพูดมันจะพูดอะไรก็ได้ตามความพอใจตามสันดานของมัน แต่ตัวมึงเองอะถ้ามึงทำตามสันดานคำพูดของใครมึงคือคนที่รับผลนะมึงอย่าลืม มีพ่อมีแม่บอกว่ารีบมีลูกเร็วๆเลยจะได้อุ้มหลานมีเลยแต่มึงไม่พร้อมอะไรในการมีคนที่รับผลของความทุกข์เพราะการมีลูกเพราะความไม่พร้อมคือตัวมึงเอง รีบมีบ้านเลยเนี่ยบ้านเนี่ยจะได้แบบว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะจะได้สมบูรณ์แบบมีบ้านเลยแต่มึงไม่พร้อมในการมีบ้านคนที่ทุกข์ที่สุดในการมีบ้านก็คือตัวมึงเอง มึงต้องมานั่งเอาเท้าก่ายหน้าผากมึงต้องมานอนเครียดว่ามึงจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านเพราะมึงมัวแต่ฟังคำชาวบ้านว่ามีบ้านแล้วเรียกว่าสำเร็จมีรถแล้วเรียกว่าสำเร็จสุดท้ายมึงผ่อนไม่ไหวไอ้คนพิมพ์บูทบูทปิดกั้นมาไปเลย อีพวกนี้ปัญญาอ่อนใส่หัวกระบาลออกไปอย่ามาบูทที่นี่ รำคาญ ดังนั้นการใช้ชีวิตของมึงมึงต้องตั้งสติสัมปชัญญะเยอะๆอย่าไปคิดหลงไหลได้ปลื้มกับคำพูดของใครใครจะเร่งอะไรมึงใครจะพูดอะไรยังไงมึงใครจะบอกว่าทำไมไม่ไปทำอย่างนี้ทำไมไม่ไปทำอย่างนั้นมึงอย่าไปทำตามใครนะ มึงต้องทำตามตัวมึงเอง มึงต้องพิจารณาเห็นประโยชน์พิจารณาเห็นโทษว่าโทษที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้ามันจะได้รับโทษอะไรประโยชน์ที่มึงได้รับจริงๆมันรับได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมมึงต้องตัดสินใจด้วยตัวมึงเอง อย่าไปเชื่อใครนะมึงกูจะบอกให้อะไรที่ดีมึงรับฟังไว้แล้วกลับมาพิจารณาอะไรที่เป็นโทษเป็นภัยมึงอย่าไปเอาเข้ามาอย่าไปฟังคำชาวบ้าน มึงอย่าไปฟังนะ ใครพูดอะไรกับมึงมึงกลับมาพิจารณาตัวมึงก่อนว่ามึงทำไหวหรือเปล่า อย่าพิมพ์ซ้ำกูพูดหลายรอบแล้วนะ ใครพิมพ์บูทบูทเป้วเลยมันท้าทายระบบ
ครับผม นี่บูท นี่บูท
โดนหมดใครพิมพ์ในลักษณะเดียวกันแสดงว่ามันมีเจตนาจะท้าทายระบบเป้วให้หมด ประเด็นคือมันพิมพ์ซ้ำไง กลับจากจันทบุรีหรือยังคะกูไปจันทบุรีมาเมื่อไหร่วะ กูไม่อยู่ที่เดิม มีคนพิมพ์มาอีกแล้วบูทบูทเป้ว เอาอย่างนี้ดีกว่ามันท้าทายระบบคนที่พิมพ์คำว่าบูทบูทพิมพ์มาเลยนะ แล้วเป้วถาวรไปเลย ไม่ต้องปิดเฉพาะไลน์นี้นะถาวร มันท้าทายระบบ กูชอบมากเลยคนท้าทายระบบเนี่ยกูจะได้เอาอีพวกเนี้ยไม่ต้องกลับเข้ามาปั่นป่วนในช่องกูอีก เคลียร์ไปให้มันหมดหมดไปซักพวกขยะ เพิ่งสร้างบ้านใหม่ สร้างใหญ่ คนก็ถามว่าทำไมสร้างใหญ่เงินสดหรือเงินผ่อนไม่เห็นมีใครบอกยินดีด้วยสักคนเลย มึงก็ไม่ต้องไปสนใจบ้านมึง มึงพอใจในสิ่งที่มึงทำมึงพอใจในสิ่งที่มึงสร้างแค่นั้นพอแล้วจบ ปิดจ็อบ ไอ้กระจกนี้ถ้ามันตีระแนงเหมือนบ้านอาจารย์นะประตูจะสวยมากเลยที่มันตีเป็นขาวๆอะตีอะ
อ๋อ
มันจะดูเป็นแบบสวยอะ ไอ้วัดที่เราไปบรรยายธรรมมานะก็สวยนะที่มันตีจั่วแหลมอย่างเงี้ยแล้วกระจกอะสวยมากเลยแล้วตีเป็นอิฐแดงอะอิฐแดงอยู่ข้างบนเนี่ยสวยมาก ใช่วัดป่าธรรมสุขอะสร้างศาลาสวยมากเลยชอบมากเลยข้างล่างมันดูโปร่งโล่งสบายตา อืม อาจารย์เต้นท่าลิซ่าผิวมากไม่ใช่กูจ้า อาจารย์เบอร์ไม่ใช่กู โอ้
แล้วไม่เฉลยเลย เล่นเสร็จก็ไปนอนเลยนะ เออเนี่ยนะ
มีช่อง TikTok บอกว่าถ้าไปนินทา คนอื่นเรื่องผัวเมียเขามีชู้จะเกิดกับชีวิตเราจริงไหมคะแล้วมึงจะไปนินทาเขาทำไมอะคำถาม อ่านคอมเมนต์คนที่อยากถามอาจารย์หน่อยค่ะ บางทีกูก็ไม่เห็นเนี่ยประเด็น ทำไมบ้านอาจารย์ทาสีชมพูกับสีฟ้าครับมีความหมายหรือเปล่าครับไม่มีความหมายจากกูชอบกูก็ทา
สีฟ้า สีฟ้าอยู่ตรงไหนอาจารย์
กูก็ไม่รู้เหมือนกันสีฟ้าอะไรมันก็ไม่รู้มันเป็นพูดไปเรื่อยอะ
สีฟ้าตรงไหนก่อน
ถ้าเราไปฆ่าคนตุย แล้วคนตุยไม่โกรธไม่แค้นไม่อาฆาตเราจะบาปบาปจ้ามันไม่เกี่ยวกับใครอาฆาตมึงหรือไม่อาฆาตมึงจ้ามึงมีเจตนาในการทำขึ้นชื่อว่าบาปแล้ว ขอบคุณอาจารย์ที่มอบเครื่องกรองน้ำ ให้เรือนจำกลางชลบุรีนะครับ ผมอยู่ตอนอาจารย์บริจาค ให้ดีต่อพวกผมมากครับโอ้จริงเหรอ เราออกมาแล้วอ๋อเพราะว่ามันเป็นส่วนที่กำลังจะปล่อยตัว เออใช่ใช่เพราะว่าเขาทำใหม่แล้วไม่มีเครื่องกรองน้ำ ดีใจด้วยนะออกมาแล้วตั้งใจในการทำมาหากินเด้อมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตนะอนุโมทนาด้วย ใช้ชีวิตให้ดีนะ ใครไม่ให้โอกาสมึงมึงต้องให้โอกาสตัวเองนะจำไว้อย่าไปทำผิดทำพลาดอีกเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ อนุโมทนาด้วยสาธุ
ได้ใช้ได้ใช้จริงแล้วนะ
อืม ตอนนั้นเรือนจำที่เรือนจำที่ชลบุรีเหมือนประมาณว่าเขาทำศูนย์พักเพื่อที่จะให้คนที่จะเดินทางออกอ่ะกำลังจะปล่อยตัว แล้วปรากฏว่าเหมือนเขาไม่มีเครื่องกรองน้ำมันเหมือนเขาเอาน้ำมาต้มกินเหลือยังไม่แน่ใจช่วงแรกๆอ่ะนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็มาขอเครื่องกรองน้ำตอนนั้นมันเท่าไหร่ละ
แปดพันครับ
แปดพันกว่าบาทเขามาขอเครื่องกรองน้ำกูก็เลยบอกว่าซื้อเลย เอารุ่นเอายี่เอาสเปคมาเลยเดี๋ยวซื้อให้เขาก็เอาส่งสเปคมากูก็สั่งซื้อให้ แล้วก็เอาไปใช้ ตั้งนานแล้วเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย อนุโมทนาด้วยนะ ถ้าแม่ผมป่วยถ้าแม่ป่วยเป็น เอช ไอ วี ผมควรทำใจยังไงดีครับผมไม่อยากอยู่เลย ไม่อยากอยู่แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ เอช ไอ วี มันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้น เขาเป็นแม่มึงอย่าลืม มึงหรือแม่มึงนะกูอ่านเมื่อกี้ไม่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะงง ทำไมเบียร์หน้าคำๆไม่ต้องสารแหนกับหน้ากูจ้ะหน้ากูจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับหน้ามึง ไม่เกี่ยวกับชีวิตมึงด้วยไม่ต้องมาสารแหนกับเรื่องกู หัดเผาๆเรื่องสารแหนเรื่องชาวบ้านบ้างเถอะกูขอ เบาๆลงบ้างเถอะ ชีวิตมึงก็ไม่ได้ดีเด่อะไรแต่ก็ยังวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านจังเลยเนาะ ไปทำชีวิตมึงให้ดีเถอะหาเงินหาทองเลี้ยงตัวเองตอนแก่ตายเถอะกูแนะนำ แก่ก็แก่ป่านนี้แล้วสมองไม่มีคิด เที่ยวละลานชาวบ้านไปเรื่อย ล่มจมไม่พอชีวิต อาถรรพ์บาดแตกมีจริงไหมครับไม่มีจ้ะ หมาโดนวางยา และเรารู้ว่าใครวางตอนนี้เศร้ามากควรทำยังไงดีครับไปวางเลยจ้ามันตายไปแล้วแก้อะไรไม่ได้แล้วอยู่กับปัจจุบัน เป็นที่สองเขาทำใจยากมากค่ะ อืมแล้วมึงไปเป็นทำไมอ่ะทำไมไม่เลิกเป็นอ่ะมึงก็รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะมึงไปทำทำไมอ่ะ มึงก็รู้อยู่ว่าไม่ดีก็ยังไปทำกูก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไม อาจารย์มีแบบประชารัฐไหมครับไม่มีจ้า ซื้อบ้านมือสองทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไหมคะไม่จำเป็นอะนะโดนคนอื่นเข้าใจเราในทางที่ผิดทำยังไงดีคะก็แก้ไขไปสิแก้ไม่ได้ก็วาง จะไปวิ่งเต้นทำไมมึงไม่ได้ทำมึงจะไปกลัวอะไร ในหมู่บ้าน มีคนเชื่อหมอดูร่างทรงมากเลยค่ะหมอดูก็เป็นคนในหมู่บ้านด้วยทำยังไงดีคะ แล้วมึงจะไปทำทำไมมันไม่ใช่เรื่องของมึงนี่ใครจะเชื่อก็ปล่อยเขาเชื่อมึงไปสิมันเกี่ยวอะไรกับมึงล่ะมึงเลิกยุ่งกับคนอื่นสักทีเถอะวะ ใครจะดูปล่อยมันดูไปมันไม่เกี่ยวอะไรกับมึงนี่มึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาจะไปยุ่งทำไม มึงแก้ไขคนทั้งสังคมได้เหรอมึงแก้ไขคนทั้งหมู่บ้านได้เหรอ มึงจะไปยุ่งอะไรกับเขากูไม่เข้าใจทำไมชอบยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่นจังวะ
หนึ่งสองห้า หนึ่งหกเก้าศูนย์
แม่ป่วยเป็น เอช ไอ วี ผมไม่อยากอยู่เลยผมทำใจไม่ได้ ไม่เข้าใจอ่ะงงอ่ะมึงทำทำไมมึงถึงทำใจไม่ได้เรื่องอะไรอ่ะกูไม่เข้าใจ แม่มึงป่วยไม่ใช่มึงป่วยนี่ทำใจไม่ได้คืออะไรไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้คนป่วยเป็น เอช ไอ วี เนี่ย ไม่ตายนะกูจะบอกให้ กินยาเนี่ย เขาเรียกอะไรฟาวิพิลาเวียอะไรสักอย่างอ่ะนะ กินยาต้านอะไรสักอย่างกูก็จำชื่อไม่ได้แล้วมันอันเดียวกันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ เป็นคนปกติธรรมดาเลยผิวพรรณผ่องใสมากกว่าพวกมึงด้วยซ้ำ กลัวอะไรไม่อยากอยู่อะไรกูไม่เข้าใจทำไมไม่สร้างเหตุให้มันถูกต้องอ่ะ เป็น เอช ไอ วี ไม่ตายมึงกูบอกให้ไม่ตายจ้า เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า มึงโวยวายอะไรเนี่ยไม่อยากอยู่อะไรก่อน
ฝนตกฝนตก เออ
อันนั้นยาต้านโควิด
อย่ามีฝน
มันยาตัวเดียวกันโอ้ย เขาเอายาตัวนั้นเนี่ยมาต้านเชื้อไวรัสเพราะเขาคิดว่ามันจะต้านได้เขาก็เลยเอามาทดลองแล้วปรากฏว่าเหมือนมันจะช่วยได้เขาก็เลยใช้ฟาริพลาฟาวิพิลาเวียเป็นยาตัวเดียวกับการต้านเชื้อ เอช ไอ วี มันจะมีฟาวิพิลาเวียโมโนพิลาเวียอะไรอะนะกูก็ไม่แน่ใจไปหาดูเอา มันยาตัวเดียวกันไม่ใช่ยาต้านโควิดมันเป็นยาต้าน เอช ไอ วี เขาอายที่แม่ติดเชื้อหรือเปล่าคะอายทำไมนั่นแม่มึง มึงจะมาอายอะไร คนที่อายควรเป็นแม่มึงไม่ใช่มึง เขากลัวดูแลแม่กลัวทำไมเนี่ยปัญหาของคนที่ไม่มีความรู้ เนี่ยปัญหาของมึงมึงไม่มีความรู้ ถ้ามึงไปศึกษาเรื่อง เอช ไอ วี มึงจะรู้เลยว่ามันติดไม่ได้ ถ้าเขา U เท่ากับ U ถ้าเชื้อเนี่ยมันสามารถดับจนไปเหลือศูนย์เลยคือเรียกว่า U เท่ากับ U ไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครได้เลยมึงจะไปทำอะไรกันมีปฏิสัมพันธ์กันมึงก็แพร่เชื้อไม่ได้เพราะอะไรมึงไม่มีเชื้อในการแพร่ เนี่ยปัญหาคือคนไม่มีความรู้ ถ้ามึงมีความรู้มึงจะไม่กลัวกับเรื่องพวกนี้เลยแค่กินยาตามเวลาทุกวันแต่คนที่ป่วยเป็น เอช ไอ วี ต้องกินยาต่อเนื่องทุกวันเวลาเดิมทุกวันไม่งั้นมันจะดื้อยา เช่นกินเก้าโมงเช้าทุกวันก็ต้องกินเก้าโมงเช้าทุกวันตรงเวลาตลอดชีวิตยันวันตาย มันจะกดเอาไว้หน้าที่ระหว่างนี้คืออะไรสร้างภูมิตัวเองให้ดี มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลยกลัวอะไรก่อน ไม่เห็นมีเรื่องอะไรน่ากลัวเลยตลกอะไรเนี่ย ศึกษาหาความรู้เยอะๆความกลัวมึงจะดับลงไปเยอะมากเลยมึงมีความกลัวทุกวันนี้เพราะมึงเนี่ยไม่รู้ ถ้ามึงมีความรู้มึงจะไม่มีความกลัว โอ้ คนที่เกิดมาสวยหล่อในชาตินี้แปลว่าชาติที่แล้วก็ทำบุญมาเยอะจริงไหมจริง